ครับมื้อนี้รู้สึกดีใจหลายได้พบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เพิ่นเฮ็ดดีกว่าไอ้ทุกหม้องที่ผมไปพ้อมากับข้าวกับน้ำที่เพิ่นเฮ็ดอยู่สู่กินต้อนรับกะอย่างอบอุ่นครับ มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งอยู่อำเภอสิรินธรเด้อครับ เด้อ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายมื้อนี้ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่ได้มีโอกาสต้อนรับพี่น้องจากสำนักงานพลังงานจังหวัดสุรินทร์นำคณะอปทจำนวน สิบสอง อปท สิบสอง อบต เข้าศึกษาดูงาน ด้านพลังงานสะอาดพลังงานทดแทน ที่สวนหมอลำทำเกษตรณวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศสดๆข้างในพร้อมๆกันจ้า
ครับ สวัสดีครับผมนายสิทธิ์แสวงสุขนะครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้นะครับได้รับโอกาสดีๆนะครับจากสำนักงานพลังงานจังหวัดสุรินทร์นะครับ พามาศึกษาดูงาน โดยเฉพาะที่เมื่อวานก็ที่ศูนย์วิชาการนะครับที่หกนะครับก็มาเรียนรู้โดยเฉพาะการใช้พลังงานสะอาดนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่สองนะครับก็มาดูศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงนะครับของสวนหมอลำทำเกษตรนะครับมาเห็นแล้วนะครับมาเห็นแล้วรู้สึกประทับใจนะครับ ก็คงจะมีรอบที่สองนะครับที่จะพาเจ้าหน้าที่บุคลากรในองค์กรนะครับมาศึกษาดูงานนะครับ เพื่อเป็นแบบอย่างในการไปนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ มาเห็นแล้วนะครับสมกับที่เจ้าของสวนนะครับที่ได้รางวัลนะครับ แล้วก็เป็นวิทยากรนะครับของถือว่าของประเทศนะครับมาเห็นแล้วนะครับ แกขยันจริงๆนะครับซึ่งการทำการเกษตรถ้าไม่มีใจไม่มีความอดทนนะครับ ก็คงไม่ประสบผลสำเร็จถึงขนาดนี้นะครับ ก็คงจะมีรอบสองนะครับที่จะต้องพาเจ้าหน้าที่นะครับในองค์กรมาเยี่ยมชมนะครับ ขอชื่นชมนะครับ แล้วก็ขอให้ท่านเป็นแบบอย่างไปให้ยืนนานนะครับ เพื่อพัฒนาบ้านเมืองของเรา
สวัสดีครับ นายวิเชียรสุขวิเศษนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจวดนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาศึกษาดูงานนะครับ ศูนย์เรียนรู้ต้นแบบของหมอลำทำการเกษตรนะครับ ซึ่งก็ชื่นชมนะครับ ก็ดีใจมากที่ ทางศูนย์เรียนรู้นะครับได้ เล่าถึงวิธีการวางแผนชีวิต ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ของชีวิตที่เกิดมาจนตัดสินใจได้นะครับ และปัจจุบันนี้ท่านก็ถือว่าเป็นสุดยอดของชีวิต ที่ได้พึ่งพาตนเองตามแนวทางของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนนะครับ ความรู้ที่ประกอบนะครับสำหรับ ศูนย์เรียนรู้นะครับก็ชื่นชมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่พร้อม แล้วก็ให้เป็นต้นแบบสำหรับนะครับ เกษตรกรเรานะครับที่สามารถจะเติมเต็ม สามารถที่จะเอาเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการที่จะไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองนะครับ แล้วก็ชื่นชมกับรางวัลที่ ชนะเลิศในระดับประเทศนะครับหลายๆรางวัลที่เป็นตัวอย่างที่ดี นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตที่ได้วางแผนเอาไว้นะครับตั้งแต่เริ่มต้น ก็จะนะครับเอาตัวอย่างนะครับที่ท่านได้แนะนำให้ความรู้ไปเติมเต็มนะครับของตนเองนะครับก็ขอขอบคุณ พลังงานนะครับของจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ขอบคุณนะครับ ทีมงานวิทยากรของ ศูนย์เรียนรู้นะครับหมอลำทำการเกษตรนะครับในวันนี้ที่ให้โอกาสดีๆกับ นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบลนะครับที่ได้มีโอกาสมาเรียนรู้ที่นี่นะครับก็ถือโอกาสขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาทิตยาชัยเยศนะคะ เป็นผู้แทนจากสำนักงานพลังงานจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสนะคะพาอปทนะคะที่ถูกคัดเลือกมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มาดูงานที่ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงนะคะจำนวน สิบสอง อปทนะคะ วันนี้นะคะนอกจากจะได้ความรู้นะคะ ในเรื่องการใช้ชีวิตในความพอเพียง เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วนะคะ เรายังได้ เดินดูนะคะได้เดินดูได้ให้ความรู้นะคะ พี่อรุณรัตน์ได้ให้ความรู้ แล้วก็พาเดินดูสวนนะคะ ทั้งที่หมด สิบสอง สิบสอง ฐานนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ อาหารเยี่ยม อาหารอร่อยมากๆเลยนะคะ เป็นอาหารพื้นถิ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำนะคะ ก้อยกุ้งผัดนะคะ แล้วก็เป็น ลาบปลาดุกเนาะใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นผัดนะคะปลาบึกนะคะ ตรงนี้อาหารอร่อยมากเลยค่ะ ก็อาหารอร่อยแซ่บอีหลีนะคะ ขอบคุณพี่อรุณรัตน์แล้วก็ทีมงานมากเลยนะคะ ที่ดูแลทางอปททั้งหมด สิบสอง แห่ง แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานพลังงานจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ที่มาในวันนี้ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ คุณลุงอีทลุงธนาวัฒน์มุ่งขาวขับรถบัส รถทัวร์ชกรเดชครับได้พาเจ้าหน้าที่หัวหน้า กรมพลังงานจากสุรินทร์ และทีมงานมาศึกษาดูงาน เกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรพอเพียงของบ้านคุณแม่หมอลำทำเกษตรที่อำเภอไอ้สิรินธรครับมื้อนี้รู้สึกดีใจหลายได้พบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เพิ่นเฮ็ดดีกว่าไอ้ทุกหม่องที่ผมไปพ้อมาคุณแม่เพิ่นทำสำเร็จอีหลีกับข้าวกับน้ำที่เพิ่นเฮ็ดอยู่สู่กินต้อนรับกะอย่างอบอุ่นครับมาเด้อพี่น้องมาเบิ่งอยู่อำเภอสิรินธรเด้อครับเด้อ